สวินแห่งอนาคตริวไอ้สัส
16
โอ้เริ่มก่อนไปเลยมึงอะ
เริ่มก่อนก็ได้
ถือว่า17ไอ้เหี้ย
เรียน3
เปลี่ยน2บับเบิ้ลบีไม่ได้บับเบิ้ลบี
บับเบิลบีนไง นะ มืออะไรกัน เจอจัว จบเพลิน เฮ้ย ได้ เกินไปวะ
เกินไปฮะ
เกินไปเกินไป แวน
เข้ามา โอ้อยากได้ขี้ไอ้สัสไม่ใช่กูเลย โดนแน่พี่เดียโดนแน่
โดน
ใช่โดนกูแน่วะ
มาดีมาดีเอเปรส
เอ้ย เข้ามาเลย
จั่วเลยอ่ะ
จอเลย แวน แวน
ได้ โอ้จั่วทิกคันแน่
เฮ้ย
หลุมมาล็อก ถ้าไปเป็นเกรด3ไง
ไอ้เย็ดแม
คู่แข่งเลือก่การเดินจากดอกตัวเองมาล็อกนะครับล็อกบวก 3,000
ไอ้สัตว์ดอกคุยใบเดียวไอ้เหี้ยไม่ได้ไต เหี้ยนี่กันตีนอ่ะ
เอาล็อกเอามาล็อก เสพไหมนะจะเสพหรือเปล่า
เข้า เชื่อนี่
เทคตอนจบเทิร์น กดได้ใช่ไหม ล็อกใช่ไหม แตะแล้วก็ล็อก
ใช่ตอนจบเพลง
ล็อก
มึงจบเลย
ใช่เอ้ยเดี๋ยวตีอ๋อมันยังไม่ตีนี่หว่า
โอเค
เฮ้ยจะเสพหรือเปล่านะจะเสพหรือเปล่ากดเทคเลยจบเทิร์นเลย
ว้าว
ล็อกไปเลย
ไอเชียมึงรีบเสียตัวตีไปขนาดนั้นเลยเหรอพี่เดียฮะ 1-2แล้วนะ
จบเทิร์น
<laughs> อุ้ย สวย จัดแม่จั่วทิ้งไตมา
เขาได้เล่นนะ
เตะคาร์บอน
หาเกตแล้วเกมหาเกตหนึ่งใช่ไหม
หาเก็บหนึ่ง
อุ้ยลืมกดเทคคาร์บอนแย่ แย่จริง
เฮ้ย เฮ้ย กดเทค เอ้ย เอาเตะนี้ไม่ได้ไม่ได้
เตะนี่เหรอ
เออ สองตัว หนึ่งตัว ตัวเดียวพอ
เอ้ยเอาวะ เอาวะเทคนิคอะไรกัน
เทคนิคขั้นเทพบายสเต็กเจฟเลยเฮีย เอ๊ะ เอ้ยสองตัวได้สองตัวได้ จริงจริงนี่เรื่องจริง จริงจริงเรื่องจริง เรื่องจริงเรื่องจริง
จริงๆเฮียอะไร
แอบเรียงการ์ดกัน อันนี้เรื่องจริง
เอ้ยเอ้ยอันนี้เรื่องจริงแล้วไอ้เฮีย เฮ้ย เกินไปเกินไป เกินไปเกินไป เท่าไหร่
ขอ5,000
เฮ้ย เกินไปนะเกินไปเท่าไหร่
ไป5,000
โอ้ยได้กันนะไปแล้วอะสับไหมต้องสับนะแวนปล่อย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ปล่อยแวนปล่อยแวน
ทำไมถึงนะ นี่ กูอยากได้ฮิวเฉยๆ ไม่ใช่อะไร
จริงเหรอ
จริง
สแตนเปล่า
ขี่แวนพลังข้าง
เอ้ยเหยียดแม่ อี
เฉยๆ ไม่ก็ไม่ได้มีอะไร
เออ
เชือดกี่ใบเชือดได้ใบเดียว
ไป มันต้องเปิดตัวอะไรวะ
เปิดตัวคุณเลยมา เปิดมา
หนึ่งกูดูก่อนไอ้เหี้ยกูทำ
อยากเกิดก็เปิดมา
อะไรได้บ้างวะ
<laughs>
ดูแป๊บนึงนะ ตัวเปิดมันล็อกกี่ใบวะ
ล็อกสองใบ ถ้าอีกฝั่งล็อกไม่ถึงสองได้จั่ว
เทคขาดมีไหม
ไม่มี
ไอ้เหี้ยอ่อนแอใช่ไหม
โอ้อยากเล่นลีดเบรกว่ะ อาร์ตนี้สวยกว่าอาร์ตใหม่
อันนี้สวยจริงเอาหลุมมาล็อก
ตัวนี้ดีกว่า
คาร์บอน
โอ้ตัวนี้ไม่เอาซิงค์เหรอ
ติงกูอยู่ในมือไรเปรต
เอฟมันบูทแค่12นะ
เออ
โอเค
มันหงายสองปะติงนี้
ใช่ไงสองเขาก็ชาร์จสอง
ชาร์จสอง
คีป่ะ
ไอ้เหี้ยคีใบหนึ่ง
<laughs> คีพีจีไอ้เหี้ย
ล็อกหน้าไอ้ตัด
อุ้ยเชี่ยนี่ ล็อกได้แค่หลัง
อ๋อล็อกหลังแย่จริง โซนหนึ่งใช่ หงายตัวเองปะ
หงายอะไรก็ได้ที่เป็นเคออส หงายตัวเองไป
ตัวสองนะ
อืม
อันนี้บวกพาปะ
เออบวก
บวก 6,000 ไหม
มันยืน15เจ็บใช่
11
11ใช่ไหม
ใช่11
แวนเข้า
ฮิวขอข้าง
ฮิวหนี ขี่พลังแวน
อันนี้ยืนเท่าไหร่นะ15ปะ
15 บูท 12
15 20 20บวก12 32
20 12 32ขอ ชิกาพอละ32กับ16ขอ
หมื่น 15,000
15ขอ 20,000 ไหม
ทำไมอ่ะ
16 32
31ขอ 20,000
โซบาสเล่นเฉย
เพลิน ได้เล่นวะ ได้เล่นนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ชิกา2ใบเห็นปลดล็อกได้ ไม่ทำเอาเฮียมันจะอ่อน รีบจังวะนี่ เกียร์เน็กไปก่อน
เฉย เชี่ยกูนิ่งแน่ๆเลยเว้ย เฮียมอนกูกลับกองเฉย อันนี้มือใช่ปะ
ไม่ดีไม่ดี นี่
เฮ้ยเอาวะ ขอฟรามมือก่อน
ฟาร์มก่อน
สับนะ
สับสับสับ
หยิบอะไรมาเอานั้นคืนเหรอ
โอ้ย
มาตอนเขากลับไปสัก10 นาทีนี่
มีคนมาด้วย
รถทั้งแก๊งอะริวบอลเตอร์อะไรวะเนี่ย
โอ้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 
พี่บอล
พี่บอลนะ เอ
เท่าไหร่ครับ
ขอมือนะครับ
เท่าไหร่นะ
ขอมือนะครับ
ยากว่ะ เชื่อเกินไปเกินไป เชื่อไม่มีพีจี รอบแรกเตียอะไร
26
มีอะไรถึงบ้างอ่ะจีการนี่
ปลดล็อกไง
มึงเก็บไอ้เปรต
โซวัตจัวแต่ไม่บวกพลัง
ปลดล็อกบวกอะไรอ่ะ
ปลดล็อกบวก10,000
ปลดล็อกไป2ตัว
สองตัวไหน
มันปลดล็อกกี่ตัว
สองตัว
เก็บไปเลยเออเอาเก็บไป บวกหมื่นเป็น25 36
สองไหน
2ได้ปะ
ที่พลังแวน
โอ้โห โอ้ย
อุ้ยรอดอ่ะ ไม่รอดหรอกนะ
ไม่รอดไม่รอดตายตายอยู่ดีเจอเคียร์ แตกแล้ว นี่แตกแล้ว
เด็กมีแตนเด็กมีแตน
แตก
อ่ะปล่อยฮะ
ปล่อยปล่อยปล่อยแตกแตก
ฮีน <laughs> พลังข้าง อุ้ยพลังข้าง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยสองไหนสองไหน
อีฮีน แตกนิ่ง
นิ่ง
ก็เล่นได้นะแต่ว่า
ไปเล่นฐานใหม่เถอะ
ไปเล่นฐานเออไปละบ๊ายบาย
เล่นเล่นง่ายกว่าเยอะเลย
เล่นไงใช่ไปละบ๊ายบาย